สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอีกครั้งกับการดำน้ำยิงปลานะครับ เยอะไหมครับ ฝูงเอเลี่ยนสปีชีส์ครับ อันนี้คือลูกคอกของชะโดนะครับ เราจะดำซุ่มดูไปเรื่อยๆนะครับ คอยดูว่าพ่อแม่มันจะเข้ามาไหมนะครับ ไอ้นี้ไม่ต้องห่วงว่าไม่มีพ่อมีแม่มันจะรอดไม่รอดนะครับ พวกนี้เก่งอยู่แล้วครับ เอเลี่ยนสปีชีส์ มีเท่าไหร่กำจัดให้หมดนะครับ ปลาพวกนี้มันจะคอยกัดกินปลาเล็กนะครับ ปลานิลใหญ่มันก็กินนะครับ ตัวโล2โลมันยังกัดกินได้ครับ ขาดครึ่งครับ นี่ครับ ตัวสอดแนมวิ่งเข้ามาดูครับ ไปดูอีกช็อตหนึ่งนะครับ คนละมุมกล้องครับ นี่ครับ แม่เข้ามาแล้วครับ กะจะเอาช็อตสวยๆครับ เอียงข้างให้ จัดสิครับ รออะไร ไปแล้วครับ วิ่งทะลุโพรงไปเลยครับ พันไปมั่วเลยครับ กว่าจะเอาขึ้นได้ทุลักทุเลมากครับ นี่ครับ ไม่รู้ไปพันอะไรต่ออะไรมานะครับ ทั้งแหนทั้งสาหร่ายทั้งกอบัวนะครับ บัวหลวงนี่หนามแบบแข็งมากครับ โดนผิวหนังนี่เป็นแผลเลยนะครับ ครับ มันขึ้นมาหายใจก่อนครับ ยังแกะไม่ออกนะครับ แน่นมาก นี่ครับขึ้นมาแล้วครับ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้ อันนี้พยายามแกะเชือกออกนะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่ครับให้ดูกันชัดๆครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับตัวนี้ ไปลุยกันต่อครับ มาเจออีกคอกหนึ่งครับ ยังฝูงเล็กอยู่เลยครับชะโด เห็นแม่ไหมครับ ออกไปแล้วครับ เราจะตามเข้าไปครับ เดี๋ยวมันก็กลับมานะครับ เห็นเงาไหมครับ แวบๆมาออกมาแล้วครับ ปาบเข้าให้ครับ เรียบร้อย มาดูภาพช้ากันอีกทีครับ นี่ครับเข้ามาขวางเลยครับ ใส่กลางลำตัวครับ ตัวนี้ก็พันไปมั่วเหมือนกันครับ กว่าจะแกะขึ้นมาได้ นี่ครับ พลิกเบิ่มเลยครับ ดูกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะบัวแกะแหนแกะสาลายออกก่อนนะครับ ทิ้งปืนลงไปครับ ปืนจมครับ นี่ จับขึ้นมาอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับ สีสวยมากครับ ใบบัวบางอีกครับ นี่ครับ นี่เบิ่มเลยครับ แจ๋วมากครับ ดีที่น้ำไม่ค่อยลึกครับ จุดนี้น้ำยืนได้ครับ นี่ โอเคเลยครับ ดูช็อตนี้ครับ ใส่เข้าไปให้ครับ ยิงไม่ไกลกันครับ ห่างกันมาแค่ประมาณ 7-8 เมตรนี่แหละครับ จากจุดเดิมที่ยิงตัวตะกี้ ครับ พันซะเชือก ติดแน่นเลยครับ เหมือนมัดตัวเองไว้ครับ ดูช็อตนี้ครับ ปลานิลครับ หายเข้าไป ผมนึกว่าหายไปแล้วนะครับ ถอดใจแล้ว เห็นหัวโผล่ออกมาครับ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ตับ เรียบร้อยครับ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นปลานิลตัวเมียครับ นี่ครับ อ้วนปึ๊ก วันนี้หาปลานิลยากนิดนึงครับ นี่ครับ มาเจอฝูงเอเลี่ยนสปีชีส์อีกแล้วครับ เยอะมากครับ วันนี้เจอไป 4-5 ฝูงครับ น่าจะเป็นพันๆตัวนะครับ เยอะจริงๆ นี่ครับ เล่นกล้อง <laughs> เยอะมากครับ เดี๋ยวมันก็เข้ามาใหม่ครับ ฝูงเดิม นี่ครับ ไม่ยอมหนีครับ เยอะมาก แต่ฝูงนี้ไม่เจอ ผู้ปกครองนะครับ ปล่อยให้เด็กมาวิ่งเล่นได้ยังไงไม่รู้ ฝูงนี้ไม่เจอเลยครับ สงสัยเขาไปเซลฟี่แล้วครับ ผู้ปกครองมัน ไปแล้ว มาเจอฝูงปลาอีไทยครับ นี่ครับ ฝูงใหญ่มาก เยอะเลยครับ ตรงนี้น้ำใสมากครับ เห็นไหมครับ นับได้กี่ตัว เพียบเลย ฝูงใหญ่มากครับ ไซส์น่าจะประมาณ 3 นิ้วนะครับ นี่ปลาหมอตะกับครับ เยอะมากครับ ช็อตนี้ออกจากป่าบัวมาครับ น้ำค่อนข้างมองหายากครับ ค่อนข้างขุ่นเลยนะครับ ออกจากจุดนี้ไปจะเป็นน้ำขุ่นเลยนะครับ นี่หลุมปลานิลครับ เพิ่งเจอหลุมแรกครับ เห็นไหมครับ เงาแวบออกไปแล้วครับ ตรงพื้นขวามือ หมดแล้วครับ ขึ้นหายใจก่อน ดิ่งลงไปลุยต่อครับ ตามตัวเดิมนั่นแหละครับ ชะโด ไซส์นี้ก็เยอะครับ มันจะเคาะหัวเขาให้ไปก่อนนะครับ ตามครับ ได้ยินเสียงปลานิลตัวเดิมครับ ขู่ปึ๊ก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 ครับ ตามมาตรงนี้น้ำขุ่นมากครับ ครับ เห็นไหมครับ มาแล้วครับ ปับเขาให้ครับ ปลานิลหลุมครับ จะขู่ปึ๊ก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 นะครับ เป็นจังหวะ นี่ครับปลานิลครับ ตรงน้ำขุ่นเจอปลานิลเยอะครับ แต่ไม่ค่อยได้ยิงครับ ไวจัดนี่ครับ ไม่รอดครับตัวนี้ ไซส์สวยครับปลานิลหลุม นี่ครับ ไปต่อเลยครับ ขุ่นมากครับน้ำลงพื้นนี่แทบมองไม่เห็นนะครับ ถอดใจแล้วครับ แล้วก็ปิดกล้องนะครับ แล้วก็ยิงตัวนี้ไม่ได้เปิดกล้องนะครับ เป็นปลาชะโดครับ ครับพันอยู่กอบัวด้านล่างครับ เป็นฝูงปลาเล็กนะครับ เต็มเลยครับ ขาวๆตะกี้นี่ นี่ครับ ติดอยู่กอบัวครับ นี่ชะโดครับ ไซส์ประมาณ3กิโล ตัวนี้ ไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่ครับ เขียวปิด นี่ครับ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ ย้อนแสงมาก ขึ้นน้ำกันเลยครับ
เป็นหยังครับ
ทางไปโรงพยาบาลไปทางไหนครับ นิ้วล็อกนิ้วล็อก
ยิ่งหลายจนนิ้วล็อก
นี่ครับพาไปโรงพยาบาลนะคุณ
ตะคริวกินนิ้วไปโรงพยาบาล
คุณยังมีของแถมอยู่
ใส่ขั้นเหมือนจะได้เนี่ย
โอ้โหดโห ผลงานรวมครับ
ตอนนี้เข้ามาสู่ช่วงสร้างภาพนะครับ ทีมงานกำลังสร้างภาพ ผลงานรวมวันนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ